สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยบับเบิ้ลนะคะ
มาแล้วค่ะ ขออนุญาตลูกเพจเอ่อเช็ดเลนส์สักครู่ หนึ่งพันหกร้อย คนอย่างรวดเร็วคุณแป้งเปิดตอนนี้ก่อนได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พาไปชมมื้อสุดท้ายนะคะเอ่อก่อนที่จะการแข่งขันเพราะยังไม่พูดสุดท้ายมื้อค่ำของวันนี้นะคะ วันส่งท้ายปีเก่า
เอ๊ะคนตกใจตอนแรกนะคะเห็นคุณแป้งข้างหลังนึกว่าบรรยากาศที่ไหนนะคะ
เอค่ะ
โมโมโมไปก่อน
โมเข้าไปก่อน
ค่ะ
โมเข้าไปก่อนเลยค่ะ ฮัลโหล
ก็ นี่เป็นบรรยากาศก่อนที่จะเข้าไปที่ห้องอาหารห้องประชุมห้องพูดคุยห้องรีแลกซ์ห้องเดียวกันทั้งหมดนะคะตอนนี้โรงแรมนี้เหมือน ยังเห็นเวียดนามอยู่ อยู่ที่โรงแรมนี้นะคะก็เลยคิดว่าอาจจะยัง ไม่กลับนะคะส่วนทีมชาติไทยห้องเรา ห้องนี้ค่ะเดี๋ยว พาไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ
เอาค่ะ ไม่ใครมาเลย
น้ำเงินค่ะ
มาโน่
น้ำเงิน
เอาค่ะ
น้องๆอาจจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
มาโน่ค่ะ ไม่มีกระดาษทิชชู่เลยเดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่ก่อน
Hi Mano
Hi.
เมนู
Uh, Thai food.
Thai food
เผ็ดมาก
and chicken
Chicken.
อ๋อพาไปชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะตอนนี้ก็เป็น ตอนนี้น่าจะหกโมงที่ประเทศไทยที่นี่ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะก็บรรยากาศในห้องทานอาหารก็ออกไปฝึกซ้อมกลับมาได้สักประมาณสิบห้านาทีแล้วนะคะตอนนี้ก็ทยอยลงมาทานอาหารนะคะเวลามื้อค่ำนะคะประมาณทุ่มหนึ่งของทุกวันนะคะ ทุกคนก็จะมีโต๊ะของตัวเองนะคะ มีแก๊งของตัวเอง โต๊ะนี้ก็จะเป็นมีน้องยิมนะคะ มีพี่ปกนะคะ มีมิกกี้นะคะ มีพี่มุ้ยนะคะ แต่ว่าสมาชิกยังมาไม่ครบนะคะ พี่ปกมาคนแรกนะคะ
นี่เอามาแล้วมิกกี้เต็มเลย
ส่วนโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะขาใหญ่นะคะ พี่อุ้ม พี่ก๊อฟ พี่ตอง พี่ต้น พี่เจนะคะ สมาชิกยังไม่ครบนะคะ สมาชิกยังไม่ครบ
こんにちは
ตันมาก่อนนะคะ อันนี้เป็นโต๊ะขาใหญ่นะคะ
ขาใหญ่อะไรขาสั้น
เป็นโต๊ะขาใหญ่ ใครห้ามมีเรื่องด้วยนะคะ อ่า โต๊ะนี้ครบนะคะ พี่ต้นมาแล้ว
ครบแล้วห้ามเลิก
พี่ตอง อะไรนะพี่ตอง
บอกครบแล้วห้ามเลิกนะฮะ
นี่บอกสาวๆด้วยนะคะ สวัสดี สี่พันเจ็ดร้อย ท่านนะคะ ที่อยู่ในเพจมาดามแป้งนะคะ วันนี้เป็นวันก่อนที่เราจะลงแข่งขันรอบ รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะคะ พบกับอินโดนีเซีย เหมือนหน้าจอจะมัวๆนิดนึงขออนุญาตเช็ดหน่อยได้ไหมคะ โอเค ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ค่ะ
โอ้ มิกกี้พูดถึงชิม ถ้าไม่อร่อยพี่ให้ด่าเลย ตอง
ผู้จัดการทีมวันนี้มีของมาแจกด้วยนะคะ
วันนี้พิเศษนะคะ
หลังจากแจกแบรนด์เนมไปครบแล้ววันนี้แจกอาหารนะคะ
นฤบดินทร์กินอันนี้แล้วนะ พี่ว่าสี่อาทิตย์พรุ่งนี้ เธอลองกินดูเจ พี่ไม่พูดเล่นนะ เธอหาไม่ได้นะ
โอ้
นครปฐมไม่มีแน่นอน
จากที่แต่งตัวสวยก็สวยทุกวันเลยนะครับ
ตายแล้ว
เตรียมตัวเขาดาวน์
พูดขนาดนี้สงสัยจะได้โบนัสเพิ่มแน่เลยพี่จะไปขออีกแล้วก๊อฟลองชิมดู
ก็
แต่เมื่อวานดวง
เนี่ยก๊อฟเธอทำ
วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
แต่พอเราเข้า
ก๊อฟลองชิมดูถ้าไม่อร่อย
นะคะ
เข้าเข้าชิง
ก็เชื่อว่า
พี่ให้
ก็เรียงแล้วนะครับไม่เรียกแล้ววันนี้
แฟนเพจ หลายๆคนก็คงจะอยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่กับคนที่รักนะคะก็
กลัวเคี้ยวว่าจะเสียสมาธิเก็ตไหม
แต่วันนี้นักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะคะ
อุ้ม
ตอนนี้
รับประกันว่าใช่ฉันให้ทุกโต๊ะ
ยี่สิบเก้า คนที่อยู่ในแคมป์นี้นะคะ ก็
เชฟ
ยังทำภารกิจ
เธอเด่นมาก กับปวีเธอลองชิมรับประกัน
หน้าที่เพื่อชาติกันอยู่อย่างเต็มที่นะคะก็
เจเธอชิมเดี๋ยวมันมีไม่กี่ตัวไง
ต้องส่งกำลังใจมาให้
เจลองดูอ่ะเธอ
ทีมชาติไทยกันเยอะๆนะคะ
อุ้มอุ้มจิบ
วันนี้
ลองไปกระตอง ปลาสลิดฟู ของบ้านฉันไม่อร่อยฉันให้ด่า
เดี๋ยวมาคุยกับคุณแป้งดีกว่า
เอามาจากบ้านเลย
คุณแป้งวันนี้เอาอะไรมา
เอาปลาสลิดฟูมาค่ะ
ให้น้องๆ
แจนเธอได้ทานยังเอาน้องโต๊ะเดี๋ยวนะเธอต้องแบ่งกับโต๊ะนี้
อ๋อ อันนี้อัด
โต๊ะนี้กินได้เปล่าอ่ะ
อันนี้อัดฉีดพิเศษใช่ไหมคะ
ยูกินปลาสลิดได้ไหมเอเลียส
อ๋อกินไม่เป็นครับ
กินไม่เป็นการกินไม่เป็น โรลเลอร์กินไม่เป็นโต๊ะฝรั่ง โอเค สาระ อร่อยมากเธอเธอแบ่งกับนี่เลย นิวลองรับประกันไม่อร่อยพี่เหยียบเลย
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อย
มันละเอียดแล้วครับเหยียบไม่ได้แล้ว
ไม่ โดม
<laughs> โต๊ะนี้ขาดใครคะ
ขาดขาดพี่บอย
อ๋อเออใช่พี่บอย พี่บอยต้องทานข้าวอยู่ข้างบน บอยปกรณ์ น้องเฟยนี่เป็นขวัญใจ
โดเอ๊ะ บอกว่าโดมผมไม่ค่อยกินปลาอามอามก็เลยบอกว่าก็เลยไม่ค่อยฉลาด
ก็ผมไม่ชอบอะครับ
ขอขอฟังเสียงใหม่หน่อยนะคะขอฟังเสียงใหม่
อามหนูนั่งกับพี่เลย
ก็ผมไม่ชอบอะครับ
อย่านะ
ผมไม่กินปลาครับ
บูดี้อีกแล้วเต้เต้มากินปลาสลิดแทนโดมมันกินไม่ได้กิน อร่อยมากแบ่งอาม
อยู่ในช่วงของการมาดามแป้งสัมภาษณ์สุประชัยใจเด็ดนะคะ เดี๋ยวมาดามแป้งจะถามทุกคำถามที่ทุกคนถามสุประชัยใจเด็ดเข้ามานะคะ
พรุ่งนี้ถ้าเขาลงนี่ยิงแน่ดูหน้าตา close แต่ดูใกล้ๆหล่อมาก
ยิงยิงแน่นอน
เด่น อามชีวิตเธอมันเกี่ยวกับปลาจับฉลากก็ได้ปลาละเธอต้องกินปลาสลิดมันอร่อยจริง
อยากได้ที่ข้อมือใช่ไหม
โอ้โห พี่เนคะพี่ต่ายคะถ้าพรุ่งนี้นะคะสุประชัยใจเด็ดยิงด้วยพี่ช่วยซื้อนาฬิกาให้สุประชัยใจเด็ดหรือสุประโชคสารชาตินะคะหนูขอ เห็นไหม พี่ไม่เคยทำไม่ดีกับใคร
อยากได้ไหม
อยากได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผมเอาปลาร้าก็ได้ครับผมลูกอีสาน
ฮะ
ผมเอาปลาร้าก็ได้ครับผมลูกอีสาน
เธอแบ่งให้ พิธีวัฒน์ก็กินด้วยเอาที่สุริยาสิงห์มุ้ยเธอมานั่งได้แล้วอุยตายแล้วฉันอุตส่าห์แต่งตัวสวยมาวันนี้เพราะมันมาส่งชายท้ายปีเก่า มาตี
เทคมาเทค
อามชีวิตเขาวนเวียนกับปลาโดมกินปลาไม่เป็น
เอาน้องหลีล่ะ
ถ้ากินเป็นลูกแรกนั้นยิงถ้ากินเป็นลูกนั้นเธอยิงได้แล้ว โดม ไม่ค่อยฉลาดไม่ได้ไม่ค่อยฉลาดในการยิงนะ
สวัสดีลูกเพจมาดามแป้งทุกคนนะคะสวัสดีทั้ง
ฉันชอบฮะ
เจ็ดพันสองร้อย คนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะคะ เพื่อให้แฟนๆฟุตบอลชาวไทยได้รับชมไลฟ์นี้ด้วยนะคะ Exclusive มากๆ ในห้องทานอาหารนะคะ
พี่โดมยิ้มหน่อยครับพี่โดมยิ้มหน่อย
พี่โดมทานเยอะเลยเพราะว่าพี่โดมบอกว่าจะยิงอีกกี่ลูกคะ
ไม่รู้ครับ
เรามาที่ ตักเปิด มันไม่ขัง ร้องเพลงได้หรือยังล่ะเพลงพี ตองร้องแทนป่ะตอง เพลงพี มันเพราะ เจมันร้อง แต่มันดัดจริต
เจ เจพัง
อ่ะเพลงดาวเพลงดาว ถ้าฉันถึงบอกรักไปบอกใครไปอ่ะ
บอกพอดอะครับ ไม่เคยครับ
เอออันนี้เหมาะ
บอกรักแม่ไป
คือ บอกรักแม่อ่ะ
รักแม่แป้งได้ไหมครับ
ได้
อ
ฮะ
ื
ลิ้นพี่ยาว
ม
ไม่มีบุญคุณอ่ะ
ยาว
จะอ้วกใช่ไหมอุ้ม อุ้มอย่าเพิ่งอ้วกลงเล่นมาที่เดิมก่อน
พรุ่งพรุ่งนี้เนี่ย
อะไร
ได้แชมป์แล้วเนี่ยพร้อมฉลองเลย
แน่นอนแน่นอน
ใครอยากกินอะไรอะบอก
แน่นอน
เจเลี้ยงเหรอ
บอกพี่อุ้มอะ
พรุ่งนี้ต้องชนะนะอุ้มพี่ขอนะ ชนะกี่โมงเราจะ celebrate กันนะนั่นจะนอนตอนกี่โมงบอกพี่เลย พี่คุยกับน้องเบสแล้วพี่ส่งของขวัญปีใหม่ให้
เจมไหมคาสิโนก่อนเปล่า
เหล้าเบียร์ไวน์บอก
ไม่ใช่ออกไปคาสิโน
อันนี้ของร้านดี
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟทักทายลูกเพจหน่อยค่ะแล้วก็
กินแค่น้ำอัดลม
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าให้กับคนไทยเลยแล้วกัน
ใช่
สวัสดีปีใหม่ครับ
ล่วงหน้าให้กับคนไทยก่อนพี่ก๊อฟคิดว่าจะมอบอะไรให้ของขวัญให้คนไทยพี่ก๊อฟพูดไปเลย
ครับ มอบแชมป์ครับ เอ เอฟ เอฟ
แน่ใจ
ครับปีนี้ให้กับ
สร้างความ
คนไทยทุกคนครับผมมั่นใจครับ
ทำท่า ได้ก่อนเลย ถ้าลงไปทำท่าไงเตรียมท่าเลยครับ
วันนี้โอ้โหวันนี้พี่แป้งไม่ไปกอล์ฟซ้อมดีมากเลย
มีหน้า
คือถ้าไปปุ๊บเซ็นแน่นอน
ไปปุ๊บเย่งเลยพรุ่งนี้อ่ะธีราทรเว้ยเว้ย
ธีรทรคะ
วันส่งท้ายปีเก่าธีราทรจะพูดอะไรถึงคนไทยฮะธีราทรฮะก่อนที่คุณจะไปเรียนโค้ชเอ่อ pro license คุณจะพูดอะไรถึงคนไทยฮะธีราทรคุณพูดเลย
พูดอะไรเส้นเฉยครับก็ขอให้คนไทยมีความสุขครับ แล้วก็เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
อืมรอรอตองกวินนะนิดนึงกวินกวินนะกวินนะ
พี่ตองพี่ตองพี่ตองพูดกับคนไทยหน่อยค่ะ
ครับก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับผมขอให้ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วก็
วันนี้ส่งท้ายปีเก่าเลยนะ
มี พลังกายมีพลังใจทำในทุกๆอย่างที่มุ่งหวังไว้นะครับ ยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนทีมชาติไทยสนับสนุนพวกเราเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับ
โอ้โหนฤบดินทร์หน่อยไหมนฤบดินทร์หน่อยไหม
นฤบดินทร์เนี่ยสาวๆเยอะ
นฤบดินทร์แต่ที่แรกคนไทยลืมนะคะว่านฤบดินทร์อยู่ที่ไหนฮะ ทักทายคนไทยหน่อย
พี่ต้นค่ะ
ครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีก็ขอให้สิ่งอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปมาเริ่มวันพรุ่งนี้ด้วยปีใหม่ก็ Happy New Year ครับ
พี่ต้นหล่อพี่ต้นคะพี่พี่ต้นแอซิดได้พี่ต้นให้พ่อให้แม่ต่ายซื้อนี้ให้เลยค่ะ พี่ต้นคะพี่ต้นดีกว่านี้
โรสโก
โลโก้ไม่ใช่โรสโก
พี่เจดีกว่าพี่เจ พี่เจวันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ พูดอะไรครับ
วันสุดท้ายยังไม่ใช่ปีใหม่นะ
ครับ
ปีนี้
คือสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยว่าเขาดาวน์เนี่ยเป็นพรุ่งนี้เท่านั้นครับ หลังเราเอาชัยชนะ
เยี่ยม เยี่ยม
หน้าที่ผมมีแค่นั้น
เยี่ยม แชมป์แบบแชมป์แชมป์แชมป์เลยลูก โต๊ะนี้แชมป์นี่ ดังมากสุภโชคสารชาติฟังฟังสปปลาวภาคแล้วฉันก็ต้องขอขอบคุณสสปปลาวนะ สุภโชคสารชาติเนี่ยเบอร์เจ็ดเนี่ยโอ้โห
แฟนสปปลาว
แฟนสปปลาวชื่นชมเธอมากนะ
อ่ะ
เพราะอะไรคะเช็คเพราะอะไรคะอีเช็คพูดไม่ออกมันเคี้ยวให้มันเคี้ยวก่อนเดี๋ยวดูมารยาทไม่ดีไปที่ปวีของฉันก่อนค่ะปวี ฝากอะไรถึงคนราชบุรีฝากถึงฟุกไหมคะพี่ฟุกครับน้องฟุกคะถ้ายังไงเนี่ยดูแลปวีด้วยนะเขาดีดีพี่พูดแค่นี้ happy แล้วใช่ไหม
เอาพูดถึงพูดกับแฟนๆ
พูดกับแฟนแฟนบอลชาวไทยหน่อยปวี
ครับผม
ให้เจนพบหน่อยได้ไหม
ก็สวัสดีปีใหม่ครับผมแฟนบอลทุกคนครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราในแมตช์สุดท้ายด้วยครับ
อ่า
นี่น่ารักมาก
เจนพบ
อ่ะพี่เจนพี่เจนพี่เจน
ผมขอลงเลยพูดไปอย่างนี้เลยเอาฉันพูดแทนอ่ะผมขอลงเลยอ่ะ
เอาพี่เจน
เออฉันพูดแทนพี่เจนอ่ะพี่เจนพูดแทนความในใจค่ะ
ก็ความดีใจนะครับหรือส่งท้ายปีเก่า
พูดกับกล้องเธอไม่ใช่พูดกับฉัน ฉันมานั่งด้วย
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ เราจะเอาถ้วยกลับให้ได้ครับ
พี่แชมป์นะคะดังอยู่
พี่แชมป์ชื่อก็แชมป์มาคุณแป้ง
เอองั้นพี่แชมป์กระทืบสามครั้งเลยค่ะเป็นแชมป์เลยค่ะ
ทานข้าวไม่ได้เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่า
พี่แชมป์กระทืบเท้าเลยค่ะให้มันจบๆไป
ครับ ก็ Happy New Year ครับ ให้คนไทยมีความสุขมากๆครับ พวกเราก็จะเอาถ้วยไปฝากครับ
โอเค
ที่พูดเลยว่าเด็กบุรีรัมย์พูดจาสุภาพมาก
ถ้าคุณแป้งออกมาตอนดึกๆก็จะเห็นพี่แชมป์อยู่หน้าห้องคุณแป้งเพราะว่าออกมาหาสัญญาณ
ออกมาหาอะไรนะ
ออกมาหาสัญญาณ
โอ้เน็ตเขาไม่พอเหรอแชมป์เราจะไปที่กฤษฎากาแมนมาเขาตั้งสมาธิมากนั่งกินข้าวคนเดียวกับมาดามตีอยู่อะ
น้องเล็อ่ะน้องเล็
แฟนบอลคนไทยและแฟนบอลชลบุรีค่ะเล็
ครับ อะไรนะครับ
อีบ้าฉันถามเป็นไรแบบว่าถามว่าอะไรนะและจำไม่ได้
วันนี้วันสุดท้ายของปีแล้วครับ น้องและอวยพรเป็นแฟนฟุตบอลชาวไทยหน่อย
ก็ขอให้แฟนบอลไทยมีความสุขกับปีใหม่นะครับ แล้วก็
แชมป์พรุ่งนี้ได้ไหม
แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเอาแชมป์ฝากเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนบอลครับ
มาโต๊ะลูกครึ่งโต๊ะโต๊ะคนหล่อ
โต๊ะลูกครึ่งคุณแม่ต้องช่วยแล้วล่ะค่ะ
โต๊ะลูกครึ่ง please uh, you can you can talk in English. This is uh, uh, almost the best handsome center back, I don't know, between Elias and Tom Beer. You say to everyone ดีค่ะ
I'm humble. Tom is better than me.
โอเค I'm humble อ่ะทอมเบียร์ยังพูดภาษาไทย เลย
It's okay, I accept this.
Okay. No, no, every spotlight go to Philip Roller. Come on, Philip. You พูดภาษาไทยเลย You shy.
Cannot.
You พูดภาษาไทย you ก็สวัสดีแฟนบอลไทย
What I say? Huh? What?
สุขสันต์วันเกิด
สัตว์วันเกิด Happy Birthday เหรอ
Happy birthday เหรอ
โอเค Happy Birthday กันละกัน
กัน
กัน
การพูดไทยเลย
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่
ปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
เออ
สำหรับโรลเลอร์ของเรามาเก๋ในธีม Happy Birthday นะคะ พี่มุ้ยของเราล่ะคะ
เอ้าพี่มุ้ยโอ้โหกินไวมาก มาที่หลังเรากินไวมาก เดี๋ยวให้พี่มุ้ยดื่มน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พี่มุ้ยช่วยอวยพรแฟนๆ
สำหรับพี่มุ้ยเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นขาใหญ่และกินยาพารานะคะเพราะว่า พี่ยุ้ยนะคะศูนย์หน้าดาวเด่นของเมืองไทยมาหลายกี่ปีแล้วนะฉันก็จำประวัติเธอไม่ได้
สามสิบสามครับ ไม่อายุสามสิบสาม
อ๋ออายุสามสิบสามเกตแล้วเป็นศูนย์หน้ามากี่ปีนะ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มเล่น
ตั้งแต่เด็กครับ
ได้ข่าวว่าเธอก็เล่นตำแหน่งโกได้ใช่ไหม
เชื่อแป้งเปล่าเอางี้เชื่อแป้ง
ได้ได้
เชื่อเชื่อเปล่า
มุ้ยบอกความในใจถึงถึงแฟนแฟนบีจีว่าแฟนบีจีได้ศูนย์หน้าสิงคโปร์ชื่อชื่ออะไรนะอิกอะไรนะ
อิกซาน
อิกซานนี่ดูอีกทีนะอิกซานอยู่ก็ไม่ได้หล่อกว่ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาเท่าไหร่นะอิกซานแต่ก็โอเค
พี่มุ้ยพี่มุ้ยอวยพรวันปีใหม่ล่วงหน้าให้กับแฟนๆฟุตบอลชาวไทยหน่อยค่ะ
ครับผมก็ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ครับก็วันนี้มันสิ้นปีแล้วก็ ขอให้ ในวันพรุ่งนี้อะไรครับก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของแฟนบอลชาวไทยทุกคนของคนไทยทุกคนได้เจอกับสิ่งดีๆแล้วก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆอะไรเงี้ยครับคุ้มครองขอให้มี ปีที่ดีในปีหน้านี้ครับก็ปีปีที่ผ่านมาอะไรมันไม่ดีมัน สิ่งดีๆไม่ที่ที่เกิดสิ่งสิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้น ก็ ปีใหม่นี้ก็จะเจอแต่สิ่งดี
แบบว่าเป็นการ
พี่มุ้ยพูดยาวมาก
ปกติเขาไม่ค่อยพูดแล้วเฮ้ยมุ้ยตก
พี่มุ้ยพูดยาวมาก
เอ็ดอัดอั้นมากนะไม่พูดมาหลายปีแล้ว
คุณแป้งคุณสุทธิชัยหยุ่นก็เข้ามาชม
คุณสุทธิชัยหยุ่นสวัสดีค่ะคุณสุทธิชัยหยุ่นพรุ่งนี้ฝากเชียร์ บอลไทยด้วยนะคะวันที่หนึ่งมกรานะคะปีอะไรนะสองห้าหกห้านะ ค่ะก็เดี๋ยวน้องๆอย่าเพิ่งกลับ
อ๋อเป็นบรรยากาศนะคะสบายๆยามเย็นนะคะก็จะมีการหยอกล้อเล่นแบบนี้นะคะ นี่ดู
โอเคค่ะ
โอ้ย เฮ้ยอาจารย์ พี่เป่าดิน้องยิมเป่า อ่ะน้องยิมเป็นตัวแทนทีมอวยพรหน่อย
แก้มแก้มแก้มทีนึง
แก้ม
แก้ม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 
วันเกิดล่วงหน้านะคะ ของโค้ชหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนนะคะ โค้ชหญิงประวัติศาสตร์ของ ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะคะ ของฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ เกิดวันที่หนึ่งนะคะ แต่วันนี้เราเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาดามตีนะคะ ลูกเพจมาดามแป้งคงรู้กันอยู่แล้วนะคะ มาดามตีนะคะ อายุก็ค่อนข้างมากแล้ว
มีความสุขมากๆนะคะอาจารย์
ค่ะ
คนละรอบนะเรา
คนละรอบ
โอเคครับ
ครับผม
วันนี้เป็นวันสิ้นปี ให้ลูกเพจมาดามแป้งแล้วก็แฟนๆฟุตบอลชาวไทยเลยค่ะ
ก็ขออวยพรให้ปีใหม่นี้ปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็ระวังเรื่องการเดินทางด้วยครับ
โอ้โหเป็นไง มีหลักการนะคะ
อ่ะไหนพี่โดมหน่อย
อ่ะ
ไม่ใช่พี่คุยไปแล้ว
เอออันนี้หนึ่งทีหนึ่งไปทีคนมาดูทีหลังให้
ว่าอะไรครับเริ่มปีใหม่แล้วครับ
ต้องกินปลา
ก็ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ ส่งท้ายปีเก่าแล้วต้อนรับปีใหม่ครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ
ใครใครเอาโนโมเทคถามเลย
ครับผม
เอาน้องอาร์มน้องอาร์มน้องอาร์มยังทานไม่หมด เป็นคนทานเยอะมาก ต้องทานปลานะถึงจะฉลาด
ใช่พี่โดมไม่ค่อยกินนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะคะ
Really, I have to, I think. I'm not going back.
โอเคค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ